สวัสดีจ้า วันนี้เราจะ มาทำแคบหมูกันเด้อจ้า นี่ก่อนอื่นนะก็เอามาต้มใส่หม้อก่อน ต้มให้เดือด ต้มประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาที แล้วเราก็จะไปหั่นกันเลยจ้ะ ไปเดี๋ยวเรารอ เดือดประมาณสิบห้านาทีเนาะ โอเคจ้า นี่เด้อจ้า พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นไว้ แล้วนี่เราก็จะมาหั่นกันเลยจ้ะ ไปเดี๋ยวเรามาหั่นกันเนาะ พอเราต้มเสร็จ อันนี้เราก็จะมาหั่นเด้อจ้ะ หั่นไปเรื่อยๆ ถ้ามีเครื่อง อ่าเขาเรียกอะไร เครื่อง เครื่องที่มันทำให้มันเป็นเส้นๆ มันก็จะดีหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้เราทำกินเองเนาะ มันก็จะประมาณนี้ ฟึบ ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนหั่นเสร็จเลยเด้อจ้า อันนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เราก็ใส่เกลือ เกลือประมาณหนึ่ง กะกะเอานะ อันนี้หนูนะก็กะกะเอาเด้อ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นะหนูนาไม่ได้ใส่ถุงมือเด้อ ทำกินเองเด้อจ้ะ <laughs> อันนี้เราก็มาร์กประมาณพอเกลือละลายเข้าหนังหมูอะค่ะเพื่อน แล้วนี่เราก็เอาไป ตากแดด ให้แห้ง แห้งสนิทเลย แล้วเรามาดูวิธีต่อไปเลยค่ะ นี่เด้อจ้า พอเราตากแห้งแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเราก็เอามาทอด นาลืมถ่ายวิธีทำก่อนหน้านี้ พอมันเด้นไม่ต้องให้มันซุกดี พอมันเด้นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เนี่ย อืม มันหลายขั้นตอนเด้อเพื่อนๆ เนี่ยมันเริ่มดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว พอหนังพองจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ปีดไฟ แช่ไว้ในนี่แหละ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ มันกำลังดีดโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งจักหน่อยนึงเราก็แช่น้ำน้ำน้ำมันไว้เลยให้มันเย็นแช่ทิ้งไว้จักประมาณห้าชั่วโมง
โรคอะไร ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปเลยจ้านี่เด้อจ้าเราอันนี้เรา เราทอด รอบนึงพอพอมันพองหน่อยนึงใช่ไหมเราอันนี้เราก็ แช่น้ำมันไว้ประมาณ ห้าห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็ว่าไป แล้วตอนนี้เราเอามาลงกระทะเปิดไฟแรงเลยจ้ะเปิดไฟแรงแล้วก็ เปิดไฟแรงแล้วก็เอาลงไปทอดเลยจ้ะมันจะฟู อ่ะเรามาลองดูกันเลยจ้า นี่ เปิดไฟแรงเลยนะเพื่อนๆมันจะพองเลยนะ นี่ แล้วเราก็ต้องคนจากล่างขึ้นมาบนเลยนะคะ นี่หนูนาทำไว้กินเอง ทำขายก็ได้ทำกินก็ได้ พ่อหนูนาชอบกิน ชอบกินกับน้ำพริกนะเพื่อนๆกินกับส้มตำอย่างนี้แซ่บ มันก็จะพองได้เยอะเลยเห็นป่ะเพื่อนๆนี่ ทอดให้มันเหลืองจักหน่อยนึง แล้วก็กดกดลงเงี้ยน่ะ ให้มันทั่ว ให้มันทั่วแคบหมูให้มันพองให้ทั่ว มาเดี๋ยวเรามาดูกันทอดเสร็จเลย นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ กรอบน่าดูเลย นี่ เดี๋ยวนาเทสให้ดู อือหือ กรอบมาก พอง สวยงามมาก เค็มกำลังดี อืม อืมอร่อย ไป เราก็มาทำแคบหมูให้ดูด้วยจ้าว่ามันน่าทานขนาดไหน ลองไปทำขายทำอะไรได้เลยนะเพื่อนๆ นั้นนาหนูนาขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า